สวัสดีครับผมพบกับช่อง OverMos Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะเอาไฮไลท์ที่ผมได้เล่นนะผมนะเป็นตัวละครนิภานะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่นตัวละครนิภาเลยฮะนานๆเล่นทีก็ จะมีไฮไลท์สนุกๆมาให้เราได้ชมกันนะผมนะซึ่งอบอกก่อนนะว่าไฮไลท์เนี้ยผมได้ตัดมาจาก live stream สดๆที่ผมได้ stream ใน Facebook นะครับผมนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางช่วงอาจจะมีการกระตุกภาพเบลอร์แล้วตอนที่ผมเล่นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เหมือนจะหน่วงๆด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเกิดมีอาการนี้ในคลิปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนะ ส่วนใครอยากรู้นะผมว่าการเล่นนิภาครั้งนี้ของผมเนี่ยจะจะรอดหรือจะ เละเทะหรือจะอะไรยังไง <laughs> ก็ไม่รู้นะครับผมนะไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมไปครับผม ด่านโรงพยาบาลด่านเดิมนะครับผมแต่ว่าเป็นน้องนิภาแทน มาในชุด เอี้ยมชมพู เปิดไปเลยฮะ เปิด ประตูเปิดประตูแล้วเปิดประตู แงะกล่อง มีคนเจอกล่อง ปึ๊บ จ้าเอ๋ไม่มีใครนะ ตะปรู วิ่งมาแบบนี้เสียวนะ <laughs> อย่าวิ่งเหมือนมีได้ไหมอ่ะ ได้ไหม โอเคอ๋อเขารีบมาสวดมนต์นี่เอง เข้าใจเข้าใจเข้าใจ พันไว้ก่อน เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหผมต้องพันใหม่ ว้าวโอเคเขาติดสายสิญจน์นะ สายสิญจน์อย่างนี้ก็สวยงามแล้วสิ สวดต่อเลย ยังไงล่ะ โอเค อุ้ยด้านล่าง ไม่มีใครมาเลยเพื่อน อุ้ยกดไม่โดน skill check เฮ้ย ไม่นะ ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นได้ยังไง เห็นแหละ ไม่เห็นก็บ้าแล้ว อุ้ยกดไม่โดนทีสุดท้าย เสียดายฮะ เฮ้ยเสียว ไปจากแถวนี้ได้ไหม หาอื่นต่อ ไปหาอื่นต่อ เพื่อนไม่เจออันอื่นเลยเหรอ ถามจริง <laughs> ถามจริง ทูบ ทูบอยู่ตรงนั้น โอเค ผมต้องไป อ๋อ มาเหรอเนี่ย โอเค สองขวดไปเลย คนเดียวอิ่มๆ ไป ลงลิฟต์ เฮ้ย เอา ไม่นะ เก็บดิ สวดมนต์ไง สวดมนต์ก่อนไง รอนะทีม โอเค
ยมภาธนาภกาสจะสเปตวาปิศาจวะอารวะกาดายโยปิยะ ตังทิสวาสพยกาปลายิติสกสังวชราวุธังเวสวรรณสังคทาวุธังอารวะกัสสะ
รอนะจ๊ะ
ยามัทสันนยานาวุธังเมทิสวาสพยกาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาภกาสจะสเปตวาปิศาจวะอารวะกาดายโยปิยะ
เสียงเหมือนอยู่ใกล้มาก ไม่เหมือนละ มันโคตรใกล้เลยล่ะ <laughs> เสียงไม่เหมือนแล้วอย่างเงี้ย เสียงคืออยู่ตรงนี้เลย ยังไง ติม ติมยังไง แอบก่อนแอบก่อน โอ้โห แบบนี้ไม่เรียกว่าแอบเลย ไม่ใกล้เคียงคำว่าแอบเลยด้วยซ้ำ ไม่ใกล้เคียงคำว่าแอบเลย อุ้ยยาเพื่อนได้ยาแล้วดีใจด้วยนะ เฮ้ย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 ทันไหมเนี่ย โอเค ครบสามที่ ตรงนั้นเสร็จแล้วแล้วก็ตรงข้างล่างใกล้แล้ว ตรงนี้อันสุดท้ายฮะ คุณกดไม่โดน เออ ให้มันได้ใช้หน่อยสิ perk อะ ให้มันได้ใช้หน่อย ขอเวลาสักหน่อย ไม่แม่นเลย เฮ้ยตีนเจ็บแล้วอะแย่แล้ว ต้อง ไปด้านล่าง ผมต้องไปด้านล่างให้ได้ โอ้โหเหลือเยอะเลย ต่อต่อต่อ อุ้ยคนหนึ่งสวดมนต์อย่างเร็ว ของจริง อย่างเร็ว ยังไงอะ ยาวๆเลยไหม ยาวๆเลยไหมล่ะ <laughs> อย่ามายืนขวางกัน แอบตู้ ไม่เกี่ยวด้วย อย่านะ อย่าเชียวนะ อยู่แถวนี้แหละ อุ้ย จะเอ๋ ต่อ เฮ้ย เอาจริงดิ เอาแบบนี้เหรอ เพื่อนโดดมาแบบว่ายังเร็วอ่ะยังเดือด เพื่อนนี่ยังเดือด บอกเลย อยู่ข้างบน ฮ่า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  เปิดของก่อน นิภาจะเป็นอาพูร่าบ้างแล้ว ฉันจะไม่หนีแกอีกต่อไป แต่หมายก็อันตรายเกินไป ขอน้ำมนต์แล้วกัน โอ้ยโอ้ย อยู่ด้านล่างเหรอเนี่ย อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง เอ้า ลื่น ไม่ตั้งใจจะโดดลงมานะ เอาแล้วผมไม่ได้ถือไอ้น้ำมนต์ไปด้วยเหรอ What? Oh my god มามามาหา เอาไม่มาแล้ว เปิดโล่มาด้วย เอ้ยแหลกแหลกแหลก <laughs> อุ้ยอย่างมั่ว โคตรจะมั่ว มาน้ำมนต์ผม มา ดำมืดไปซะ น้ำมนต์ วะโถสาดใส่หน้าเต็มหน้ายูริสนี่ไงเรา เต็มหน้าไปดิเบล เจอนี้พาไม่ไหวขวดใส่หน้าเข้าไป เข่าถึงกับซุดเลยทีเดียว